ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตามข่าวประจำวันที่ 26 มกราคม 2566 ครับ วันนี้จะมาเปิดตารางโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายปัจจุบันนะครับ หรือว่าบัตรคนจนรายปัจจุบันในงวดกุมภาพันธ์นี้ จะได้เงินกี่บาท แล้วก็มีเงินพิเศษเพิ่มไหม มาดูกันนะครับ เริ่มจากวันที่ 1 กุมภาจะบอกว่าเงินพิเศษ 200 บาทไม่มีแล้วนะครับ ในเดือนนี้จะได้รับเงินแค่ 200 กับ 300 รูดซื้อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของค่าส่วนลดค่าโดยสาร 500 ยังมาเหมือนเดิม แล้วก็ส่วนลดก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือนนะครับ ซึ่งใช้สิทธิ์ได้ถึงเดือนมีนาคม 66 นี้ จากนั้นข้ามไปวันที่ 18 กุมภาพันธ์เลยนะครับ ก็จะเป็นเงินค่าน้ำค่าไฟช่วยสูงสุด 415 บาท เป็นเงินสดกดได้ที่ตู้ ATM เหมือนเดิม แล้วก็ข้ามไปวันที่ 22 เป็นเงินผู้พิการ 200 บาทนะครับ ก็เป็นเงินสดกดได้ที่ตู้ ATM เหมือนเดิม นี่คือรายการแจกเงินนะครับ หรือว่าโอนเงินให้แค่ 3 วันนี้ในเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้น ไม่มีการจ่ายเงินพิเศษเพิ่มแต่อย่างใดครับ ดังนั้นคลิปนี้เคลียร์ชัดนะครับ หากคุณผู้ชมอยากติดตามข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ คนที่กดกระดิ่งจะได้รับข่าวโดยตรงจากช่องสตางค์มีเดียส่งข่าวให้ฟรีไม่คิดตังค์อ้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกุมภาพันธ์ใช้ได้ถึง 28 กุมภาพันธ์ จากนั้นวันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นไปเป็นรอบใหม่เข้าบัตรประชาชนเลยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ